สวัสดีเช้าวันพฤหัสค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ อากาศดีแต่ลมค่ะ ลมแรง เมื่อวานฝนตกค่ะ วันนี้แดดดีมาก วันนี้ พยากรณ์อากาศบอก สิบห้า องศาค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สิบห้า องศา เดี๋ยวเรามาดูผักกันค่ะ ดอกไม้ของเรา อันนี้ต้น อันนี้ต้นไอ้นี่ค่ะ ต้นอะไรเอ่ย อ่ะ นึกไม่ออกอีก อันนี้เป็นกะเพรานะคะ กะเพราบ้านเขาค่ะ ไม่ใช่กะเพราบ้านเรา แต่มันก็ทดแทนกันได้ค่ะ แต่จะให้เหมือนบ้านเราเป๊ะก็ไม่เหมือน พักนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยค่ะทุกคน เพราะว่าพ่อใหญ่ไม่สบาย ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลค่ะ อยู่โรงพยาบาลเราก็ไปเยี่ยมทุกวัน ก็เดินไปเดินกลับค่ะ เดินก็ไม่ไกลหรอกวันก็ประมาณยี่สิบนาที แต่เราก็ไปทุกวันค่ะ <coughs> อันนี้ต้นโหระพาค่ะ ลืมค่ะ ลืมชื่อ เพิ่งนึกออก นี่ต้นพลูด่างของเรานะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลยค่ะ อันนี้เก็บมาจากบ้านเก่านะคะ บ้านเก่าจะยาว แต่อันนี้เราหักมาไม่บางส่วน นี่จ้ะ แดดดีมาก แดดดีจริงๆ อันนี้น้ำแข็งก็ละลายหมดแล้วนะคะ ในแม่น้ำก็จะเป็นน้ำหมดแล้วค่ะ มองเห็นไกลๆค่ะ แม่น้ำ พักนี้ก็ไม่ได้ไปเดินเลยค่ะ ต้องดูแลพ่อใหญ่ อันนี้ก็เข้าโรงพยาบาลไม่รู้ว่ากี่วันถึงจะได้ออก ก็เครียดนะคะ อยู่คนเดียวด้วย อยู่ต่างประเทศเวลาเจ็บป่วยนี่มันจะลำบากนิดนึงค่ะ ภาษาเราก็ไม่เก่ง พอถูถูไถไถ อยากกลับไทยก็ไปไม่ได้ เพราะว่าพ่อใหญ่ไม่สบาย ก็ต้องดูแลแก แต่นี่ยายที่เมืองไทยก็ไอ้นี่เหมือนกันค่ะ ยายที่เมืองไทยก็ไม่สบายเหมือนกัน ห่วงหน้าพะวงหลังค่ะ ยายก็แก่แล้ว แม่นะคะ โทษที แกก็แก่มากแล้ว ต้องคอยดูแลเหมือนกันค่ะ แต่ก็พี่สาวก็ยังดี พี่มีพี่สาวอยู่ด้วย มีอะไรเขาก็จะโทรบอก แต่เราก็พะวักพะวงค่ะ ทางนี้ก็ทิ้งไม่ได้ ทางโน้นก็ไปไม่ได้ ก็จะเหนื่อยหน่อย นี่ค่ะ ฝั่งเพื่อนบ้าน รั้วติดกันค่ะ รั้วติดกันแต่ไม่เคย ไม่เคยเห็นคนเดินเท่าไหร่ค่ะ ต่างคนก็ต่างอยู่เนี่ยค่ะ ต้นไม้ก็กำลัง กำลังแตกยอดขึ้นมาแล้วค่ะ ตอนหน้าหนาวมันก็จะร่วงหมด ตอนนี้ก็จะขึ้นมาตะปุ่มตะป่ำแล้วค่ะ อีกหน่อยก็จะเขียวทั้งหมดแล้วค่ะ แต่ปีนี้ไม่ค่อยมีฝนค่ะทุกคน ไม่ค่อยมีฝน มันก็จะเขียวช้าหน่อย ต้นไม้ก็จะแตกช้าหน่อย แต่ต้นอันนี้ทนมากเลยนะคะ มันจะเหนียวเหนียวค่ะ มันจะไม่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 ตายง่ายๆ อันนี้หักยอดมาชำได้เลยนะคะ มันจะไม่ตาย แต่พูดถึงเอาไปปลูกที่ไทยไม่รู้มันจะตายหรือเปล่า เอายอดไปชำ มันไม่มีเม็ด อืม ก็น่าจะได้อยู่นะ ทำเป็นรั้วบ้าน เพราะมันจะเหนียว ที่เป็นพุ่มใหญ่ๆอยู่ไกลๆนะคะ พอตัดแล้วมันก็จะสวยนะคะ เป็นรั้วบ้านได้สบายเลย ฝั่งนี้ค่อยปลูกใหม่มันก็ไม่เท่าไหร่ นี่แหละค่ะ ชีวิตในต่างแดน ชีวิตในต่างแดนของยายก็จะประมาณนี้นะคะ ดอกไม้อันนี้ก็ เพื่อนเอามาให้ค่ะ เอามาให้ตอน วันเกิดที่ผ่านมา เหี่ยวหมดแล้วค่ะ นี่เขาจัดสวยด้วยนะคะ แต่มันจะเหี่ยว ลืมฉีดน้ำค่ะ มัวแต่วุ่นกับพ่อใหญ่ อันนี้ดอกอะไรก็ไม่รู้ค่ะ แต่สวย ดอกใหญ่มาก ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน วันๆก็จะอยู่แค่นี้แล้วค่ะ อันนี้เดี๋ยวสักพักก็จะได้ออกไปเยี่ยมคุณตาอีกแล้ว ไปเยี่ยมพ่อใหญ่อีกแล้ว กาแฟดำค่ะ กาแฟดำ จะต้องไปเยี่ยมพ่อใหญ่อีก ชีวิตประจำวันค่ะ ไม่ค่อยได้ลงคลิป มีโอกาสก็เข้ามาทักทายกันได้นะคะ เพราะเหงาค่ะ ยายอยู่คนเดียวก็เหงา ไม่มี ไม่มีพ่อใหญ่อยู่ด้วย มีพ่อใหญ่อยู่ก็ยัง ชงเชงชงเชงกันอยู่ อยู่คนเดียวก็จะเหงาค่ะ ทักทายพูดคุยกันได้นะคะ โอ้ แค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำร่ำรวยรวย พรุ่งนี้ก็หัววันหวยออก ขอให้คน ถูกหวยรวยเบอร์นะคะ ประมาณนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย